สามหัวเรือลากจูงนะคะท่านผู้ชมวันนี้เปลี่ยนมุมมั่งนะคะ เนื่องจากฝั่งวัดพนัญเชิงย้อนแสงแล้วก็อยากจะเปลี่ยนมุมให้ท่านผู้ชมรับชมฝั่งนี้มั่งนะคะฝั่งวัดบางกระจาก ตรงข้ามกับวัดพนัญเชิง มุมนี้สวยมากท่านผู้ชม มาดูเรือทำงานนะคะสามหัวเรือลากจูง หนึ่งเรือขนับข้างหนึ่งเรือตรงท้ายดึงมาทั้งหมด3เรือโป๊ะค่ะ เนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงนะคะท่านผู้ชมจำเป็นเราต้องใช้หัวเรือลากหลายลำ ผ่านเข้าสามแยก น้ำวนวัดพนัญเชิงสามแยกปราบเซียนนะคะ ตามหน้ากล้องตามตะพลนัมเบอร์11นะคะท่านผู้ชม รับหน้าที่ปีกซ้าย จับของพวง ลำกลางรัศมี ส่องแสง ฝั่งโน้นอ่านชื่อเรือไม่เห็นนะคะตัวหนังสือเล็กจัง <laughs> บ่นก็อีก เดี๋ยวแล้วนะคะ ไหลเห็นไหมตุ้มบอกแล้วลำหน้ากล้องฝั่งนู้นขวามือถ้าถ่ายฝั่งนู้นมันจะไหลดูลำกลางนะคะท่านผู้ชมโอ้โห ลำกลางไหลไหลไป ดูปีกซ้ายปีกซ้ายซับตะพลนัมเบอร์11ขนาบข้างซับโสพลนัมเบอร์19ค่ะ ดูการดึงเชือกนะคะท่านผู้ชมขนาบข้างดึงจากเรือโป๊ะลำที่สอง โอ้ยดูน้ำ ดูน้ำท้ายเรือโป๊ะนะท่านผู้ชม โอ้โห คนตกลงไปตาย
ไปเนี่ยไปไหมไปดูเรือไหม
ขบวนนี้เข้าสวยมาก เลี้ยวได้เรือโป๊ะอยู่กลางแม่น้ำได้สวยงาม เข้าได้สวยเรือตรงท้ายแทบไม่ต้องทำอะไรเลยท่านผู้ชมไหลตามไปไหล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  ไหลตามไปเลย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เรือก็ไปไกลแล้ว